ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิตเสริมมงคลชีวิต ยานิกะโลติ ปริโส ตานิปัสสติ ยานิกะโลติปะปุริโส ตานิปัสสติ ยานิกะโลติปุริโส ตานิปัสสติ คนทำกรรมใดไว้ย่อมเห็นกรรมนั้นในตนเอง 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่ช่วงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลจากทางเว็บไซต์ windy.com และก็ข้อมูลจากเว็บไซต์ air4thai.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง สภาพภูมิอากาศของบ้านเรามีการเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้าง เรามาติดตามกันไปด้วยกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ คาดการณ์ว่าบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน เข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันสำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และยอดภูมีอากาศหนาว ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัย เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้ง และระมัดระวัง การสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกในช่วงเช้าไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน มีกำลังอ่อนทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและ ทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลง โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สภาวะอากาศที่มีผลต่อการสะสมฝุ่นละอองและหมอกควันในบริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก โดยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเนื่องจากลมที่มีกำลังอ่อนตัวลงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ในช่วง 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนือ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 14-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 34-37 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 5-15 องศาเซลเซียส อุณหภูมิ โดยมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แล้วเลื่อนลงมาติดตาม การพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยลักษณะอากาศทั่วไปของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 15-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 34-36 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 10-15 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศ ของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับผม สำหรับทางภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 20 ถึง 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 36 ถึง 37 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม สำหรับลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคตะวันออกนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 33-38 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเลื่อนลงมาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคใต้กันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยทางภาคใต้ได้แยกออกเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันออก หรือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วข้ามฝั่ง มาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับผม คาดการณ์ว่าจะมีเมฆเป็นบางส่วน กับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วงประมาณ 33-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่ง มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับผม แล้วเลื่อนขึ้นมาติดตามการพยากรณ์อากาศ ลักษณะอากาศทั่วไปของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ในช่วงเวลาตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยคาดการณ์ว่าจะมีหมอกในตอนเช้า โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 35-38 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับผม โดยวันที่ 15 คือวันพรุ่งนี้ แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานคร ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วน ความเร็วลมก็อยู่ที่ 15 ถึง อยู่ที่ประมาณ 13-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 37 ต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสนะครับผม ส่วน วันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์นั้น กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนประมาณ 10% ของพื้นที่นะครับผม ความเร็วลมก็อยู่ในช่วงประมาณ 11-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วงประมาณ 36 องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ในช่วง 25 องศาเซลเซียสนะครับผม โดยภาพรวมกรุงเทพมหานครก็มีอุณหภูมิสูงขึ้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วมาติดตาม สภาพความร้อนหนาว การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ สำหรับประเทศไทยและสปป.ลาวกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจาก windy.com นะครับผม โดยพบว่าประเทศไทยเราช่วงเช้าก็มีอากาศค่อนข้างเย็นนะครับผมแต่ในช่วงตอนกลางวันโดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่ประมาณ 11 นาฬิกาจนถึงช่วงประมาณ 15 นาฬิกาอุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับผมโดยเฉพาะทางภาคกลางและก็กรุงเทพมหานครค่อนข้างร้อนนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนช่วงเช้าอุณหภูมิก็ยังถือว่าค่อนข้างเย็นนะครับผม โดยเฉพาะทางสปป.ลาวตอนเหนืออุณหภูมิค่อนข้างหนาวเลยนะครับผม ในช่วงตอนค่ำคืนจนถึงช่วงเช้าสำหรับอุณหภูมิในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามอุณหภูมิกันนะครับผมในช่วงเวลา 8 โมงเช้าของวันที่ 14 เป็นตัวแทนของพื้นที่ ในบริเวณใกล้เคียงนะครับผมในบริเวณจังหวัดใกล้เคียงโดยท่าขี้เหล็กอยู่ที่ประมาณ 14 นะครับพ่อแม่พี่น้องเชียงราย 15 อำเภอปัวอยู่ที่ประมาณ 18 งาว 19 เชียงใหม่ 18 องศาขุนยวม 16 องศานะครับพ่อแม่พี่น้องอมก๋อย 12 องศาอุตรดิตถ์ 22 องศานะครับผม ในช่วงเช้าของวันที่ 14 8 โมงเช้าแม่สอด 19 องศาพิษณุโลกอยู่ที่ประมาณ 21 องศา ลมสัก 22 วิเชียรบุรี 20 นครสวรรค์ 22 นะครับผมอุ้มผาง 17 อุ้มผาง 17 ทองผาภูมิ 20 องศาเซลเซียส พระนครศรีอยุธยา 22 กรุงเทพมหานคร 25 สวนผึ้ง 20 สระแก้ว 21 ระยอง 26 องศา จันทบุรี 24 องศานะครับผม ในช่วงเช้าคือวันในช่วงประมาณ 8 โมงเช้าคาดการณ์ว่าอุณหภูมิ จะอยู่ในระดับนี้นะครับผมสำหรับหัวหินอยู่ที่20 23 องศาประจวบคีรีขันธ์ 24 บางสะพานน้อย 22 องศานะครับพ่อแม่พี่น้องเกาะ2 4 องศาสุราษฎร์ธานี 24 องศานะครับผมนครศรีธรรมราชก็ 24 องศา ตะกั่วป่าจังหวัดพังงาอยู่ที่ 23 องศาภูเก็ตร้อนเหมือนกันนะครับผม 27 องศาครับในช่วงเช้าของวันที่ 14 ตรัง 24 องศาหาดใหญ่ 24 องศา และก็ยะลาก็ประมาณ 23 องศานะครับผมในช่วง 8 โมงเช้านะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับผมส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นจังหวัดเลยอยู่ที่ 18 อุดร 19 บ้านธาตุนครพนม 19 นะครับผม ขอนแก่น 19 องศาโพชัยอยู่ที่ 20 องศาตลอดทั้งมุกดาหารก็อยู่ที่ประมาณ 20 องศานะครับในช่วง 8 โมงเช้าอุบลราชธานีสุรินทร์นครราชสีมาอยู่ที่ประมาณ 21 องศาเซลเซียสครับผมค่อนข้างร้อนแต่เช้าเหมือนกันนะครับอุณหภูมิส่วนสปป.ลาวนั้น ค่อนข้างเย็นและหนาวนะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วง 8 โมงเช้าคือเมืองไซ อยู่ที่ 15 โบหรือโพอยู่ที่ประมาณ เมืองโพอยู่ที่ประมาณ 12 องศาโพนสวรรค์ 13 นะครับผมหลวงพระบาง 17 ชัยบุรีก็ 17 องศา นครหลวงเวียงจันทร์ 19 องศา ปากซัน บริคำไซ 18 องศานะครับผม ส่วนท่าแขก นั้น 19 องศานะครับพ่อแม่พี่น้อง เซโปนอยู่ที่ประมาณ 21 องศา ปากเซก็ 21 องศานะครับ อัตตปือ 22 องศาเซลเซียสครับผม ในช่วงเวลา ในช่วงเวลา 8 โมงเช้าของวันที่ 14 นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามอุณหภูมิในช่วงเที่ยงวัน กันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอุณหภูมิค่อนข้างปรับตัวสูงขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในช่วง 29 ถึง 33 นะครับผม 33 34 อุณหภูมิก็ค่อนข้างร้อนและอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงตอนกลางวัน โดยท่าขี้เหล็กในช่วง 12 นาฬิกาของวันที่ 14 อยู่ที่ประมาณ 28 องศา เชียงราย 30 อำเภอปัว 31 อำเภองาว จังหวัดลำปาง 33 เชียงใหม่ 29 ขุนยวม 29 อำเภออมก๋อย อยู่ที่ 28 นะครับพ่อแม่พี่น้อง อุตรดิตถ์ครับผมภาคเหนือตอนล่าง 34 องศา พิษณุโลกก็ 34 องศา ตลอดทั้งแม่สอดก็ 34 แล้วก็ลมสักก็ 34 นะครับพ่อแม่พี่น้องค่อนข้างร้อนครับบริเวณนี้ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน นครสวรรค์ วิเชียรบุรีก็ 34 องศาเซลเซียส อุ้มผาง 31 ทองผาภูมิ 33 นะครับผม พระนครศรีอยุธยา 36 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานคร 35 องศาเซลเซียสนะครับผม แล้วก็สวนผึ้ง 33 องศาเซลเซียส สระแก้ว 32 ระยองและจันทบุรีอยู่ที่ประมาณ 31 องศาเซลเซียสครับผม ภาคกลางตอนล่างและกรุงเทพมหานครค่อนข้างร้อนนะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ 35 33 33 ถึง 36 องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคใต้หัวหินอยู่ที่ 29 องศา ประจวบคีรีขันธ์ 30 บางสะพานน้อย 31 เกาะ 2 29 นะครับผม สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช อยู่ที่ประมาณ 32 นะครับในช่วงเที่ยงวัน ตะกั่วป่า แล้วก็จังหวัดภูเก็ตอยู่ที่ 31 องศาเซลเซียส จังหวัดตรังก็ค่อนข้างร้อนครับ 35 องศาเซลเซียส หาดใหญ่ 33 ยะลา 32 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงเที่ยงวัน จังหวัดเลย 30 อุดรธานี บ้านธาตุ นครพนม 30 องศาเซลเซียส มุกดาหาร 33 โพชัยอยู่ที่ 32 ขอนแก่น 31 แล้วก็ทางอีสานใต้ อุบลราชธานี สุรินทร์ 33 นครราชสีมาอยู่ที่ 32 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามอุณหภูมิในช่วงเที่ยงวันของทางสปป.ลาวกันครับผม เมืองไซ อยู่ที่ประมาณ 28 โพอยู่ที่ 26 โพนสวรรค์ อุณหภูมิปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับ โพนสวรรค์ 27 องศาเซลเซียส หลวงพระบาง 31 ชัยบุรี 29 องศา นครหลวงเวียงจันทร์ 29 องศา ปากซัน 30 นะครับผม ท่าแขก 32 เซโปน 30 ปากเซ 32 และอัตตปือ 34 องศาเซลเซียสครับผม ในช่วงเที่ยงวันนะครับผม อุณหภูมิก็ค่อนข้างสูงและก็จะปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆครับผม ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีฝนฟ้าคะนองเข้ามาช่วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามอุณหภูมิ กันในช่วง เรามาติดตามอุณหภูมิ กันในช่วง 6 โมงเช้าของวันที่ 15 นะครับพ่อแม่พี่น้องของวันใหม่คือวันที่ 15 ก็พบว่าอุณหภูมิภาคเหนือสปป.ลาวและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิก็ค่อนข้างหนาวเย็นอยู่นะครับผมในช่วงเช้า โดย ท่าขี้เหล็กอยู่ที่ 14 องศา เชียงราย 15 องศา ปัว 19 งาว 16 เชียงใหม่ 18 ขุนยวม 16 อมก๋อย 12 อุตรดิตถ์ 20 องศาเซลเซียส พิษณุโลกก็ 20 องศาเซลเซียส หล่มสัก 22 องศานะครับผม แม่สอด 18 อุ้มผาง 16 นครสวรรค์ 22 วิเชียรบุรี 21 องศาเซลเซียส ทองผาภูมิ 20 องศาเซลเซียส พระนครศรีอยุธยาอยู่ที่ 23 กรุงเทพมหานคร 25 องศาเซลเซียส สวนผึ้งราชบุรีอยู่ที่ประมาณ 20 องศาเซลเซียส ในช่วง 6 โมงเช้านะครับผม อุณหภูมิที่กล่าวมานี้ สระแก้ว 22 ระยอง 25 องศาเซลเซียส จันทบุรี 24 องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคใต้หัวหินอยู่ที่ 23 ประจวบ 25 บางสะพานน้อย 23 เกาะ 2 ของจังหวัดระนองอยู่ที่ประมาณ 25 องศา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และก็ตะกั่วป่าอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียส ภูเก็ต 27 องศานะครับผม ตรังหาดใหญ่อยู่ที่ประมาณ 24 องศาเซลเซียส ส่วนยะลานั้นอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียสครับผม สำหรับอุณหภูมิในช่วง 6 โมงเช้าของวันที่ 5 เอาวันที่ 15 นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น อุณหภูมิก็ยังค่อนข้างต่ำอยู่นะครับผม โดยจังหวัดเลยอยู่ที่ประมาณ 18 อุดรธานีบ้านธาตุนครพนมอยู่ที่ประมาณ 19 มุกดาหาร 20 โพชัย ขอนแก่น 21 องศาเซลเซียส ทางอีสานตอนใต้ อุบลราชธานี สุรินทร์ แล้วก็นครราชสีมาอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียสนะครับผมสำหรับอุณหภูมิในช่วง 6 โมงเช้าของวันที่ 15 ครับ ส่วนทางสปป.ลาวนั้น ในช่วง 6 โมงเช้าของวันที่ 15 อากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะครับผม โดยเมืองไซอยู่ที่ 14 เมืองโพอยู่ที่ 12 โพนสวรรค์ 14 องศาเซลเซียส หลวงพระบาง 17 ไชยบุรีอยู่ที่ประมาณ 18 นะครับผม นครหลวงเวียงจันทร์อยู่ที่ 20 ปากซันอยู่ที่ 19 องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง ท่าแขก 19 องศาเซลเซียส เซโปนอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียส แล้วก็ปากเซ 22 อัตตปือก็ 22 องศาเซลเซียสครับ ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยและสปป.ลาว ในช่วงนี้ก็จะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับผมคือช่วงเช้าอากาศก็ค่อนข้างหนาวเย็นพอสมควรนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและสปป.ลาวส่วนในช่วงตอนกลางวัน ก็จะมีอากาศร้อน แล้วก็ร้อนเพิ่มมากขึ้นในช่วงบ่ายๆนะครับผมแล้วก็พอมาตกเย็นตั้งแต่เวลาประมาณ 17 นาฬิกาอุณหภูมิก็ลดลงเรื่อยๆและบางทีหรือบางพื้นที่ก็จะมีลมพัดเข้ามานะครับผม โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็สปป.ลาวจะมีลมพัดเข้ามานะครับผม เมื่อคืนก็มีลมพัดเข้ามาช่วยให้อากาศหนาวเย็นพอสมควรนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับช่วงตอนเช้าก็อุณหภูมิก็จะลดลงนะครับผมแล้วก็มีอากาศส่วนใหญ่ทั่วประเทศไทยและก็สปป.ลาวก็จะอยู่ในลักษณะหนาวเย็นนะครับผมในช่วงเช้าหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะไต่ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามรายงานสรุปค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมง ของสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 นะครับผมโดยใส่ข้อมูลจาก air4thai.com นะครับพ่อแม่พี่น้องประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ซึ่งประกาศณเวลา 7 โมงเช้าของวันนี้นะครับผมโดย ทั่วไป ของสถานการณ์ PM 2.5 ก็พบว่าภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาคเหนือมีค่าเฉลี่ย PM 2.5 อยู่ที่ 13.5 ถึง 67.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างมากเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยคาดการณ์ว่าจะมีผลต่อสุขภาพ1พื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี้ลดลงอย่างรวดเร็วคือค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 7.4 ถึง 42.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนทางภาคกลางและภาคตะวันตกนั้นมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 25.6 ถึง 68.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรภาคตะวันออกมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 30.4 ถึง 62.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนกรุงเทพมหานครมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 35.4 ถึง 69.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนทางภาคใต้นั้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมโดยเลยเริ่ม มีผลกระทบต่อสุขภาพเพียงแค่1พื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องคือค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 13.9 ถึง 39.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโดยค่ามาตรฐานค่าเฉลี่ย PM 2.5 ในช่วง 24 ชั่วโมงที่เฉลี่ยไว้ไม่ควรเกิน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องและค่าพื้นที่จังหวัดที่มีเกินค่ามาตรฐานสำหรับในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ได้แก่จังหวัดปทุมธานีกรุงเทพมหานครนนทบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรปราการน่านพะเยาลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกตากกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีสระบุรีและอ่างทองนะครับผมโดยภาพรวมก็อยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะครับสำหรับประเทศไทยเราเนื่องจากว่า ก็ค่อนข้างที่จะกระจายตัวกันแบบโดยทั่วไปนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยทางที่ค่อนข้างเป็นสีส้มหนาแน่นก็คืออยู่ทางภาคกลางและบริเวณกรุงเทพมหานครนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยในช่วงนี้ก็มีการคาดการณ์ว่า 1-2 วันข้างหน้าปริมาณฝุ่นละอองมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่นะครับผม ส่วนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นคาดการณ์ว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงเอาจริงนะครับผมเนื่องจากว่ามีการลักลอบเผาอ้อยอยู่นะครับผม ช่วงนี้ก็มีการขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องที่ เผาอ้อยหรือเผาไร่นาที่จะทำนาปรัง ทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการก็ขอความร่วมมือมานะครับผมให้งดเผา นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามสถานการณ์ฝุ่นละออง PM 2.5 เฉลี่ยในช่วง 24 ชั่วโมง บริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ในช่วงเวลา 7 นาฬิกานะครับที่ประกาศกันมาโดยคาดการณ์ว่าโดยมีการพบว่าปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 เกินเกณฑ์มาตรฐานตรวจวัดได้อยู่ในช่วง 35.4 ถึง 69.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโดยภาพรวมพบว่าปริมาณฝุ่นละอองมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับผมสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้ โดยในช่วงเช้าก็พบว่า โดยภาพรวมของกรุงเทพมหานครที่คาดว่าจะลดลงโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณในช่วงเช้านะครับผมอยู่ในช่วงประมาณ 40 จนถึง 50 จนถึงประมาณ 55.9 นะครับผมโดยส่วนใหญ่กรุงเทพมหานครในช่วงเช้าก็ยังอยู่ในสีส้มอยู่นะครับผมคือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่วันนี้ ทางหน่วยงานรับผิดชอบคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสลดลงนะครับผมสำหรับลักษณะอากาศโดยภาพรวมของประเทศไทยในช่วงนี้นะครับผมก็อยู่ในลักษณะที่ว่า ตอนเช้าอากาศค่อนข้างเย็น ตอนกลางวันอากาศก็เริ่มร้อนแล้วก็จะร้อนมากขึ้นในช่วงตอนบ่ายๆนะครับผมอุณหภูมิก็เพิ่มอย่างรวดเร็วนะครับโดยเฉพาะทางภาคกลาง และก็ทางกรุงเทพมหานครอุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับผม ตลอดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็จะมีอุณหภูมิสูงในช่วงนี้แล้วก็อุณหภูมิก็จะลดลงในช่วงตอนเย็นๆนะครับผมแล้วก็จะหนาวในช่วงตอนดึกหรือช่วงเที่ยงคืนเป็นต้นไปตลอดจนถึงในช่วงเวลาประมาณ 8 โมงเช้าลักษณะอากาศก็จะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับผมในช่วงนี้เนื่องจากว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ที่พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยได้เคลื่อนตัวสูงขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นก็ขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องที่ทำงานกลางแจ้งก็ควรสวมใส่หรือกันแดดด้วยนะครับผมโลชั่นกันแดดเนื่องจากว่าในช่วงนี้ค่า PM 2.5 ก็สูงนะครับผม ตลอดทั้ง ค่า UV อุลตราไวโอเลตก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับวันนี้การพยากรณ์อากาศก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผม มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม